จิตวิทยาครอบงำสมองคนมีอีโก้ให้รักคุณจนวันตาย คนมีอีโก้นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับนะ นี่คือกบครับ เปรียบเสมือนคนมีอีโก้ครับ การที่คุณจะปรับคนมีอีโก้คืออะไรครับ คุณต้องเอากะลาไปครอบครับ คนมีอีโก้จะมีลักษณะเด่น คือไม่ชอบให้คุณเถียง ไม่ชอบให้คุณคัดค้าน ไม่ชอบให้คุณพูดคำคำนี้ครับ ฉันบอกแล้ว มันเอาชนะคุณตายเลย เพราะพวกนี้เป็นพวกรักศักดิ์ศรีครับ แม้ว่าตัวเองไม่มีดีแต่ก็ถือดีครับ หรือคำคำนี้ครับ คนอื่นๆเนี่ยยังทำได้เลย หรือการที่คุณบอกว่าเนี่ยเอาเขาไปเทียบกับคนอื่นครับ ยัดเยียดตัวเองไปในชีวิตของเขาครับ คุณทวงบุญคุณครับ คนมีอีโก้ไม่ชอบครับ ถ้าถูกใจครับ เท่าไหร่เท่ากันครับ ยอมตายถวายหัวครับ เลวยังไงมันก็บอกว่าดีครับ แต่ครับถ้าคนมีอีโก้รู้สึกครับว่าไม่ถูกใจครับ ต่อให้ดีเท่าไหร่ มันก็บอกว่าเลวครับ ต่อให้พยายามทำดีวิงวอนอ้อนวอนตื้อง้อขอขาย มันยิ่งมองว่าคุณไร้ค่า สิ่งที่คนมีอีโก้จะรักคุณไปจนวันตาย คุณต้องรู้ครับว่ามันมีหลายเรื่องที่เขาไม่อยากคุย แต่มันก็มีหลายเรื่องที่เขาอยากคุยครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องที่เขาภูมิใจ คนมีอีโก้จะชอบคุยแต่เรื่องเหล่านี้เท่านั้น เขาไม่อยากฟังครับนะเรื่องของการที่เราไปรำพึงรำพันฉันเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยฉันนู่นนี่นั่นต่าง ๆ ที่ชีวิตของฉันย่ำแย่ไปพยายามปรึกษาปรับทุกข์คนมีอีโก้ไม่ชอบครับ คนมีอีโก้ต้องการให้สมองของตัวเอง relax นะครับเขาต้องการแฟนที่เขาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามันอบอุ่น รู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยและมันได้รับการยอมรับ เพราะพวกนี้บ้ายอครับ คุณต้องถามว่าเขาภูมิใจอะไรบ้างครับในชีวิตครับ1 2 3 4 5ควรคุยมากที่สุดครับ2ครับ คุณพัฒนาอะไรบ้างในชีวิตของคุณเอง คนมีอีโก้มักกลัวว่าตัวเองเป็นคนโง่อยู่เสมอครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เขาอยู่กับใครก็ตามแต่ แล้วคนคนนั้นพยายามวิ่งไล่ตามเขานะ มันจะวิ่งหนีครับ เขาไม่ชอบให้คุณเอาชีวิตของคุณไปยัดเยียดให้กับเขา แต่เขาชอบที่เห็นคุณเนี่ยนะครับโฟกัสพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนฉลาดที่ได้คนคนนี้ เพราะอะไรครับ คนมีอีโก้กลัวว่าตัวเองเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลา3ครับ คนมีอีโก้เนี่ยอยากอยู่และสบายใจกับคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากสบายใจ3เรื่องนี้ครับ เรื่องของ wealth เป็นสิ่งที่คนมีอีโก้เกลียดที่สุด ถ้าคุณบอกว่าคุณดีกว่า หรือถ้าคุณไม่บอกว่าเขาแย่ คนมีอีโก้จะรู้สึกว่าโดนลบเหลี่ยมหรือว่าโดนลูบคมครับ ศักดิ์ศรีของมันจะขึ้นมาทันทีครับ กับ2ครับ เรื่องของ love ครับ ความรัก คนมีอีโก้ไม่ชอบให้คุณบอกว่าเขาคือทั้งหมด 100% ในชีวิตของเรา ถ้าไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาเราจะเป็นจะตายถ้าไม่มีเขาเรากินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายคนมีอีโก้ไม่ชอบให้ใครก็ตามแต่ยัดเยียด ชีวิตของเขาเหล่านั้นนะครับเข้ามาในชีวิตของตัวเอง3ครับคือเรื่องของสุขภาพคือเราบอกว่าเนี่ยสุขภาพของฉันดีกว่าคุณนะทำไมคุณถึงร่างกายเป็นอย่างนี้เป็นคนอ่อนแอนะครับเหยาะแยะจังเลย คนมีอีโก้ไม่ชอบครับหรือครับในแง่ลบเกี่ยวกับสุขภาพเช่นคุณทำให้ฉันเสียใจคุณทำให้ฉันเสียความรู้สึกคือ3องค์ประกอบนี้ดูเหมือนกับว่าเราพยายามให้เขามารับผิดชอบความสุขของเราทั้งหมดคุณมีหน้าที่ทำให้เขาถูกใจครับแล้วเขาจะยอมตายถวายหัวครับแต่ถ้าคุณไปทำให้เขาไม่ถูกใจบาทหรือว่าแม้แต่สลึงเดียวมันก็ไม่ให้ครับ17วิธีทำให้คนมีอีโก้ครับเสียดายคุณแชร์1ครั้งครับแล้วพิมพ์รหัสอีโก้เสียดายครับ มันจะมี17วิธีทำให้คนมีอีโก้เสียดายคุณครับมันจะมี10คำพูดที่คนมีอีโก้เนี่ยไม่ชอบครับและมันเหมือนกับว่าคุณพยายามผลักให้เขาออกจากชีวิตครับหนึ่งในนั้นคือการเลือกคนที่พูดให้เขารู้สึกดีมากขึ้น ใครอยากได้นะครับแชร์1ครั้งครับ แล้วพิมพ์รหัสว่า อีโก้เกลียดครับ10เรื่องนี้คุณต้องคุมไว้นะครับเวลาอยู่กับคนมีอีโก้ครับใครพิมพ์แล้วไม่ดูดพิมพ์ใหม่นะครับนะต้องแชร์ก่อน1ครั้งนะครับเพื่อความชัวร์ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ